ตามที่คณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เป็นวันพยาบาลแห่งชาติ ในฐานะที่พระองค์ท่านทรงสำเร็จการศึกษาวิชาชีพการพยาบาล และตลอดพระชนชีพของพระองค์ท่าน ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจในการพัฒนาสุขภาพอนามัย และคุณภาพชีวิตของประชาชน เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา และด้วยพระวิริยะอุตสาหะ นำสิริสุขแก่ปวงชนทุกก้าวพระบาทที่เสด็จไปถึง สมควรเป็นแบบอย่างแก่ผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาล ให้ตระหนักในภารกิจของวิชาชีพแห่งตนว่า เป็นงานบริการสุขภาพที่มีความสำคัญ และมีคุณค่าแก่สังคม
รายการสดรู้สดเห็น รายการที่เปิดการรับรู้ให้ประชาชนผลิตรายการโดยพี่ลาภปากเปาะ
สนใจลงโฆษณา ศูนย์แปดเก้า หกหกสี่ ห้าห้าสามสี่
สนับสนุนรายการโดย บูด้าน้ำมันถั่วดาวอินคา ลดความดันโลหิต ป้องกันอัลไซเมอร์ ลดระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง สนใจติดต่อช่องทางไลน์อนุภาพ สองศูนย์สองศูนย์ หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก บูด้าบายประธาน หรือโทร ศูนย์เก้าสาม ห้าสามเก้า เก้าห้าหกเก้า ศูนย์เก้าสาม ห้าสามเก้า เก้าห้าหกเก้า
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านประจวบคีรีขันธ์นะคะ ได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่คณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เป็นวันพยาบาลแห่งชาติ ในฐานะที่พระองค์ท่านทรงสำเร็จการศึกษาวิชาชีพการพยาบาล และตลอดพระชนชีพของพระองค์ท่าน ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจในการพัฒนาสุขภาพอนามัย และคุณภาพชีวิตของประชาชน เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา และด้วยพระวิริยะอุตสาหะ นำสิริสุขแก่ปวงชนทุกก้าวพระบาทที่เสด็จไปถึง สมควรเป็นแบบอย่างแก่ผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาล ให้ตระหนักในภารกิจของวิชาชีพแห่งตนว่า เป็นงานบริการสุขภาพที่มีความสำคัญ และมีคุณค่าแก่สังคม ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวแล้วนี้ เหล่าชาวพยาบาลทั้งประเทศได้ร่วมกันจัดวันพยาบาลแห่งชาติเป็นประจำทุกปี ซึ่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเรา ก็ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกปีเช่นเดียวกันค่ะ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านสมคิดจันทมฤก ท่านประธานในพิธี ถวายราชสักการะ พระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และอ่านคำอาเศียรวาท ราชสดุดี เทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอประนบพร้อมเพรียงอาเศียรวาท สมเด็จย่าของปวงราชชาติสยาม พระกรุณาธิคุณเลื่องลือระบือนาม ทุกเขตคามน้อมประนมสดุดี พระบรรเทาทุกข์ปวงชนทุกหนแห่ง พระดำเนินไปทุกแหล่งแห่งวิถี พระบรรเทาทุกข์บำรุงสุขประชาชี ทุกถิ่นที่ไร้โรคาพาบางเบา ดังหยาดฝนหล่นละอองล้างหมองหม่น ของชีพชนคนคลายหายโศกเศร้า กลับชุ่มชื่นตื่นตนหม่นบรรเทา พระโปรดเกล้าคลายร้อนมาผ่อนเย็น ทรงยึดมั่นคุณค่าความเป็นมนุษย์ พระกรุณาหาที่สุดผุดผ่องเห็น ทรงช่วยเหลือประชาราษฎร์ปราดลำเค็ญ ทะดุจเป็นพระมิ่งขวัญปวงประชา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระนามนี้สถิตใจไทยทั้งล่า อุ่นไอสุขสายพระเนตรเคยเมตตา ชาวประชาเคยสุขสมอยู่ร่มเย็น การพยาบาลประทานไทยให้พ้นทุกข์ พาพบสุขพระเมตตาผ่าทุกข์เข็ญ ช่วยชีวาของประชาคลายลำเค็ญ เสมือนเป็นหยาดทิพฟ้าชโลมใจ รำลึกพระเกียรติคุณสมเด็จย่า น้ำพระทัยหลั่งไหลมาอย่างเลื่อมใส พระมหากรุณาธิคุณก้องเกริกไกล แพทย์อาสาเพื่อชาวไทยไร้ทุกการ จักขอตั้งปณิธานอย่างหาญกล้า แม้เหนื่อยล้าจะขอสู้อย่างห้าวหาญ ถวายกายและใจการพยาบาล อุทิศงานด้วยดวงมารสารสืบเอ่ย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าในนามข้าราชการและพสกนิกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยิ่งครับที่ได้มีโอกาสมา ร่วมงานที่สำคัญในวันนี้ครับ งานเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในโอกาสวันพยาบาลแห่งชาตินะครับ กล่าวเมื่อสักครู่นะครับ ผมต้องขอบคุณและก็ชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับ ที่ ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาล ทุกๆท่านนะครับ ได้มีความตระหนักถึงภารกิจบทบาทหน้าที่การงานในวิชาชีพแห่งตน ว่า งานบริการพยาบาล งานบริการสุขภาพเนี่ยครับ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อ เพื่อนมนุษย์นะครับ ต่อผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ต่อสังคมนะครับ พระราชดำรัสของสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล ในพิธี ทรงเปิดการประชุมพยาบาลแห่งชาติครั้งที่หนึ่งนะครับ มีความว่านะครับ การพยาบาล เป็นผู้ที่สมควรได้รับการยกย่อง เพราะเป็นผู้ที่มิใช่เพียงแต่ประกอบวิชาชีพ โดยใช้กำลังแรงและกำลังกายเท่านั้น แต่ต้องใช้กำลังใจอย่างแรงกล้า ในการปฏิบัติงานด้วยความกล้าหาญ อดทน พร้อมทั้งรักษาความซื่อสัตย์สุจริต และมีเมตตากรุณา ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพยาบาล
จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝน อันชื่นใจ จากฟากฟ้า สุราลัยสู่แดนดิน ข้อความนี้องค์พระธีรราชเจ้า พระโปรดเกล้า ประทานให้ใจทวิน ใช้คุณค่ากรุณาไว้ อาจิน ดังวาริน จากฟ้าสู่สากล อันพวกเราเรานักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน แม้โรคร้ายจะแพร่พิษพิษพิษชีพ จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไทยทั้งใจกาย อันพวกเราเรานักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน
ทีวีคีรีขันธ์ ทีวีของคนประจวบ ผลิตรายการเป็นสะพานให้ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน